รู้รอบรั้วบัญชีกลาง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรู้รอบรั้วบัญชีกลาง ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำว่าความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่กันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าดิฉันก็ยังเชื่อว่ายังมีหลายท่านค่ะที่ยังมีข้อสงสัยในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่นถ้ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ เราจะต้องดำเนินการอย่างไร รวมไปถึงเรามีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดทุกกรณีหรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ รู้รอบรั้วบัญชีกลางในวันนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านละเมิดและแพ่ง คุณบุญญาพรอุณาภาค มาร่วมพูดคุยและไขข้อสงสัยในทุกประเด็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะชชคะตวงจะขอเริ่มปูพื้นฐานจากการทำความเข้าใจของสองคำนี้ที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่าเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐค่ะ อยากจะให้ชชอธิบายความหมายแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาเข้าใจคำว่าหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
นะตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะเพราะว่า เมื่อเราทราบหน่วยงานของรัฐแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐเหล่านี้ก็จะได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะคะหน่วยงานของรัฐแห่งใดบ้างที่เป็นหน่วยงานของรัฐตาม พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ มาตรา 4 ได้ให้คำนิยามไว้ว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยหมายถึงราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะคะหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะคะราชการส่วนกลางเราก็ทราบกันอยู่นะคะกระทรวงทบวงกรมต่างๆราชการส่วนภูมิภาคก็จังหวัดนะจังหวัดอำเภอ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะส่วนราชการส่วนท้องถิ่นก็พวกเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล
ส่วนตำบล
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะคะก็อย่างเช่น ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตาม
ค่ะ ค่ะ
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนอย่างเช่นธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
บริษัทปตท.พวกนี้นะคะไม่เป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะทีนี้พอเราทราบหน่วยงานของรัฐแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐเหล่านี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะได้แก่ข้าราชการนะคะพนักงานลูกจ้าง
ค่ะ
หรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นนะที่หน่วยงานเนี่ยมีคำสั่งหรือสั่งให้ปฏิบัติงานให้แก่หน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะได้รับแต่งตั้งในฐานะกรรมการหรือฐานะอื่นใด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้คำว่า ลูกจ้างเนี่ยนะคะลูกจ้างของหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็มีหลายประเภท มีทั้งลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยเราถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็น พนักงานจ้างเหมาบริการนะพนักงานจ้างเหมาบริการซึ่งทำสัญ
ก็คือพวก outsource ใช่ไหมคะ
พวกเอาซอร์สนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ จะไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าเราทำสัญญาจ้างเหมาเขาเหมือนกับจ้างทำของ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นความรับผิดตามสัญญาความรับผิดของเขาก็จะเป็นไปตามสัญญาไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะเช่นแม่บ้านพนักงานทำความสะอาดพนักงานขับรถยนต์
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ อันนี้ก็จะไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
นะคะที่เราทำจ้างเหมาบริการ
ค่ะชชคะแล้วกรณีหน่วยงานของรัฐนะคะจะเกิดความเสียหายได้ยังไงบ้างคะ
หน่วยงานของรัฐเรานะคะได้รับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็มีหลายประเภทนะมีทั้งเกิดจากการกระทำของบุคคล
ค่ะ
เกิดจากภัยธรรมชาตินะเกิดจากการกระทำของบุคคลอาจจะเป็นบุคคลภายนอก หรือเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นเองทำให้เกิดความเสียหายหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานแห่งรัฐแห่งอื่นมาทำให้เกิดความเสียหายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะชชคะแล้วในกรณีที่สมมุตินะคะขออนุญาตยกเป็นเคสตัวอย่างเลยสมมุติว่า พนักงานขับรถ ambulance ค่ะพนักงานขับรถฉุกเฉินขับรถไปชนกับเกาะกลางถนนกรุงเทพมหานครอันนี้ส่วนไหนคะที่จะเป็นหน่วยงานของรัฐ
เราก็ต้องดูว่าหน่วยงานของรัฐที่จะต้องมาดำเนินการเรื่องละเมิดเวลารถพยาบาลเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะก็ต้องดูว่า
ค่ะ ค่ะ
รถเนี่ยเป็นรถของหน่วยงานไหนหน่วยงานไหนเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
ค่ะ
แล้วคนขับรถเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานนั้นนะ
ค่ะ
สมมติว่าเป็นรถของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นะคะแล้วก็พนักงานขับรถเนี่ยเป็นพนักงานขับรถของกระทรวงสาธารณสุขขับรถแอมบูเลนซ์พยาบาลเนี่ยนะคะไปสถานการณ์เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่จะต้องมาดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
สอบสวนเรื่องละเมิดเจ้าหน้าที่ในความเสียหายที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าสมมติว่าเมื่อหน่วยงานของรัฐเกิดความเสียหายแล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
ในเวลาวิธีปฏิบัตินะคะเวลาเกิดความเสียหายเนี่ยนะคะขั้นตอนวิธีปฏิบัติต่างๆเนี่ยนะคะเรากำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติ
ค่ะ
เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะ ในนั้นก็จะกำหนดขั้นตอนต่างๆตั้งแต่เมื่อเกิดความเสียหายและต้องดำเนินการอย่างไรนะโดยในข้อ7เนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อเกิดความเสียหาย
ค่ะ
แก่หน่วยงานของรัฐนะคะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรายงานผู้บังคับบัญชา โดยไม่ชักช้าและให้มีการรายงานตามลำดับชั้นขึ้นไปจนถึงหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดความเสียหายเช่นทรัพย์สินสูญหายนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นก็ต้องมีการรายงานผู้บังคับบัญชาชั้นต้น
ค่ะ
นะแล้วก็ผู้บังคับบัญชาชั้นต้นก็รายงานตามลำดับชั้นขึ้นไปจนถึงหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ
ค่ะแล้วเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะทราบถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะเขาจะต้องดำเนินการต่อไปยังไงบ้างคะ
นะคะในข้อ8ก็จะบอกว่าเมื่อเกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐนะคะและมีเหตุอันควรเชื่อว่าความเสียหายเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดขึ้นคณะหนึ่งโดยไม่ชักช้าเพื่อพิจารณาว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ผู้ใดต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือไม่
ค่ะ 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 ค่ะ
จำนวนเท่าใดนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ย ได้รับรายงานความเสียหายนะคะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็จะต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาจากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่หรือไม่
ค่ะ
ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดขึ้นคณะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าพิจารณาจากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยเห็นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะคะทั้งนี้นะทั้งการแต่งตั้งและไม่แต่งตั้งกรรมการเนี่ยยังไม่ยุติที่หน่วยงานนะคะเมื่อหน่วยงานแต่งตั้งคณะกรรมการสอบละเมิดแล้วหรือใช้ดุลพินิจพิจารณาไม่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบละเมิดนะคะก็จะต้องมีการรายงานการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด
ค่ะ ค่ะ
และการหรือการไม่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเนี่ยให้ผู้บังคับบัญชา หรือผู้กำกับดูแลหรือผู้ควบคุมการปฏิบัติงานของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการแต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งเพราะอะไรคะเพราะว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะแต่งตั้ง คนที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายเป็น
อ๋อมีส่วนได้ส่วนเสียค่ะ
กรรมการอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับดูแลก็อาจจะสั่งแก้ไขได้หรือการไม่แต่งตั้งเนี่ยอาจจะมีเป็นเหตุที่จะต้องแต่งตั้งว่ามีเหตุควรเชื่อท่านไม่แต่งตั้งก็ให้ผู้บังคับบัญชากำกับดูแลเหนือขึ้นไปเนี่ยเป็นคนตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วพอรายงานขึ้นไปให้ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับดูแลผู้ควบคุมการปฏิบัติงานตรวจสอบและถ้าท่านเห็นด้วยถ้าท่านเห็นด้วยก็ดำเนินการต่อไปถ้าไม่แต่งตั้งกรรมการก็ยุติเรื่องได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านก็จะสั่งให้แก้ไขก่อน นะพอสั่งให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแก้ไขถ้าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐไม่แก้ไขภายในเวลาอันควรนะผู้บังคับบัญชาผู้กำกับดูแลผู้ควบคุมการปฏิบัติงานก็สามารถไปดำเนินการแทนได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าทุกเคสจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
ใช่ค่ะ
ค่ะชชคะแล้วถ้าหัวหน้าหน่วยงานนะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการโดยไม่ใช้ดุลพินิจหรือว่าส่อไปในทางที่ไม่สุจริตอะค่ะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นไหมคะ
นะคะในเรื่องความรับผิดชอบในความเสียหายนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่นะเราจะต้องดูจากองค์ประกอบ3 ข้อก็คือ
ค่ะ
1. มีการกระทำโดยผิดกฎหมาย
ค่ะ
2. กระทำไปโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ค่ะ
3. การกระทำนั้นทำให้เกิดความเสียหายนะ
ค่ะ
แม้ว่าจะปรากฏว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐใช้ดุลพินิจโดยไม่สุจริตนะมาไม่แต่งตั้งกรรมการก็ต้องดูว่าการไม่แต่งตั้งเนี่ยมันเป็นผลให้เกิดเสียหายกับหน่วยงานไหม
ค่ะ
ถ้าไม่เกิดความเสียหายนะเขาก็ไม่ต้องรับผิดแต่อาจจะไปว่ากันในเรื่องวินัยหรือเรื่องอื่นต่อไปนะคะแต่ถ้าการกระทำนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
และเกิดขึ้นโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนั้นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็ต้องรับผิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะ ถ้าเขาใช้ดุลพินิจโดยไม่สุจริตไม่แต่งตั้งกรรมการเนี่ยระเบียบข้อ 12 บังคับไว้อยู่แล้วว่าเขาต้องรายงานการไม่แต่งตั้งเนี่ยไปยังผู้กำกับดูแลผู้ควบคุมเพราะฉะนั้นผู้กำกับดูแลก็สามารถที่จะสั่งแก้ไขได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชชคะแล้วมีกรณีใดบ้างคะที่เป็นความเสียหายที่ไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเป็นเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
นะถ้าเราเห็นอยู่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองอย่างเงี้ยถ้าเป็นภัยธรรมชาติพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดมีพายุแล้วก้อนหินหรือต้นไม้
ดินถล่มค่ะ
ดินถล่มมาโดนทรัพย์สินของทางราชการเสียหายอย่างเงี้ย ก็เป็นความเสียหายที่เกิดจากภัยธรรมชาติอันนี้ก็ไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือ เจ้าหน้าที่ขับรถไปปฏิบัติราชการและระหว่างเดินทางปรากฏว่ามีก้อนหินเนี่ยกระเด็นใส่กระจกรถแตกร้าวอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีเหตุอันควรเชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่กรณีนะมันเคยมีกรณีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ นำโทรศัพท์ ไปใช้ปฏิบัติงานแล้วระหว่างยืนรอรถประจำทางปรากฏว่าถูกวิ่งราวทรัพย์
ค่ะ
นะถูกวิ่งราวทรัพย์ถามว่าไอ้การวิ่งราวทรัพย์เนี่ยมันมีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ไหม
อืม
มันก็ต้องพิจารณาแยกพิจารณานะอันแรกถ้า
ค่ะ
การเอาโทรศัพท์ไปใช้งานเนี่ยเป็นการนำไปโดยถูกต้องตามระเบียบของทางราชการและถูกวิ่งราวทรัพย์ไปอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่แต่ถ้าการเอาโทรศัพท์ไปใช้งาน
ค่ะ
ไม่เป็นไปตามระเบียบจนแล้วถูกวิ่งราวทรัพย์อันนี้ก็ถือว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือกรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการก่อความไม่สงบอยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้เวลาทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ
ค่ะ
แล้วปรากฏตามความเห็นของพนักงานสอบสวน
ค่ะ
หรือหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาความมั่นคงและความสงบอย่างชัดแจ้งว่า ทรัพย์สินเนี่ยที่นำไปใช้ในการปฏิบัติราชการเนี่ยได้รับความเสียหาย
ค่ะ
เกิดจากการกระทำของบุคคลภายนอก
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการสอบละเมิดค่ะ
ค่ะเราก็ต้องดูเหตุผลความจำเป็นประกอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชชคะแล้วมันจะมีในกรณีที่สมมติว่าหน่วยงานของรัฐนะคะได้รับความเสียหายของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะจะต้องดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความผิด ทางละเมิดยังไงบ้างคะ
การแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดนะคะก็จะ มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะก็ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีข้อ8ข้อ9ข้อ10ข้อ11นะข้อ8ก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานของรัฐแห่งเดียวเนี่ยเกิดความเสียหายก็คือที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าเมื่อเกิดความเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐและมีเหตุอันควรเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดขึ้นคณะหนึ่ง
ค่ะ
โดยไม่ชักช้านะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินได้รับความเสียหายจากเจ้าหน้าที่ในสังกัดตนเอง
ค่ะ อืม
ทำให้เกิดความเสียหายหน่วยงานก็ตั้งคณะกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิด
ค่ะ คณะกรรมการ
แต่ถ้าเกิดมีกรณีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น มาทำให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐ
หน่วยงานของรัฐค่ะ
อย่างเช่นกรม B มาทำให้เกิดความเสียหายกรม A นะหรือความเสียหายเนี่ยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เหตุละเมิดของเจ้าหน้าที่ในครั้งนั้นเนี่ยเกิดความเสียหายกับหน่วยงาน A หน่วยงาน B หรือความเสียหายที่เกิดกับหน่วยงาน A เกิดจากเจ้าที่หน่วยงาน B C D อย่างเงี้ยนะคะเกิดจากผลการกระทำของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานอันเนี้ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่หน่วยงานของรัฐที่ได้รับความเสียหายก็คือเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นเจ้าของงบประมาณและหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เป็นต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เกิดความเสียหาย
อืม หลายหน่วยงานค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องร่วมกันแต่งตั้งคณะกรรมการ
ก็คือตั้งทั้งสองฝั่งเลย
ร่วมกันเป็นคำสั่งละเมิดคำสั่งเดียว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะเป็นคำสั่งแต่งตั้งคำสั่งเดียวแล้วก็โดยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องตกลงกัน
ค่ะ
ว่าจะให้หน่วยงานใดเป็นคนทำคำสั่งตั้งแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคำสั่งเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชชคะแล้วเมื่อหลังจากแต่งตั้งกรรมการแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมีการสอบละเมิด หลังจากการสอบละเมิดเสร็จสิ้นแล้วอะค่ะหน่วยงานจะต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
ทีนี้ ขอต่อไปย้อนไปเมื่อสักครู่ก่อนนะพอตั้งกรรมการแล้วเนี่ยนะระเบียบบอกว่า
ค่ะ
คณะกรรมการเนี่ย ที่ตั้งมาต้องมีจำนวนไม่เกิน5 คน
ค่ะ ห้าคนค่ะ
นะ5คนเนี่ยก็จะทำการสอบกี่คนก็ได้นะ5คนนี่นับตัวที่เป็นกรรมการจับคนที่เป็นเลขาอย่างเดียวเป็นผู้ช่วยเลขาอย่างเดียวเนี่ยเราไม่นับนะคะก็จะ5คนอย่างเดียวทีนี้พอตั้งมาแล้วสอบเสร็จแล้วระเบียบบอกว่าเมื่อสอบแล้วเนี่ยก็ต้องผู้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดสอบสวนเสร็จแล้วก็ต้องเสนอ
ไม่นะ ค่ะ
ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ย วินิจฉัยสั่งการ นะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผลสอบ
ค่ะ
พอวินิจฉัยสั่งการเสร็จแล้ว ก็ส่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยให้กระทรวงการคลังตรวจสอบนะคะซึ่งการส่งสำนวนการสอบสวนให้กระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีหนังสือแจ้งเวียนไปบอกว่า ถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานเนี่ยนะคะไม่เกิน1ล้านบาทนะคะหน่วยงานของรัฐไม่ต้องส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังแต่ให้บันทึกข้อมูลในระบบความรับผิดทางละเมิดของและแพ่งนะคะส่วนความเสียหายที่เกิน1ล้านก็ส่งสำนวนให้กระทรวงการคลังตรวจสอบ
ค่ะ ระบบ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
กระทรวงการคลังก็จะมีหน้าที่ในส่วนของเกี่ยวกับการตรวจสอบค่าสินไหมทดแทนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับงบประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ตรวจสอบว่าหน่วยงานพิจารณามาแล้วว่าใน
ค่ะ
A ใน B ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเราก็จะตรวจสอบว่าการใช้ดุลพินิจของหน่วยงานเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายระเบียบครบถ้วนไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการ
ค่ะ
ตรวจสอบต่างๆที่ผ่านมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากชช.บุญญาพรอนุภาคมากเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณทช.มากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้รอบๆรั้วของกรมบัญชีกลางในเรื่องความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่กันไปแล้วนะคะหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะสามารถแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะแล้วฝากติดตามรายการรู้รอบรั้วบัญชีกลางทุกวันพฤหัสบดีและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ